ยุคต่อไปก็ได้ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ท่านอยากจะฝากคนไทยตระหนักต่อบ้านเมืองยังไงครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้มากๆเลยเนี่ยนะครับประการแรกเลยก็คือว่า
ครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ง่าย ตรงกันข้ามถ้าหากว่าคนของเราขาดคุณธรรมจริยธรรม คิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ย ความยุ่งเหยิงความวุ่นวายเนี่ยก็จะมีไม่จบไม่สิ้นนะครับข้อที่2ก็คือว่า อยากให้ทุกท่านเนี่ย ตระหนักว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของสังคม การเป็นเจ้าของที่ดีก็คือว่าเรามีหน้าที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพลเมืองในสังคมที่เราคาดหวังจะให้เป็นสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการใช้สิทธิต่างๆควบคู่ไปกับการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยสร้างบ้านเมืองที่ดีขึ้นครับ
ครับท่านถือว่าเป็นตัวแทนของคนหนุ่มสาวคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าที่ผ่านมาคนหนุ่มคนสาวในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าน้อยกว่านั้นที่เขามีสิทธิในการเลือกตั้งเนี่ยก็มีบทบาทพอสมควรในการกำหนดการเลือกตั้งนะครับตรงนี้ท่านอยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษแก่น้องๆคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ครับ
ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ย เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ไม่น้อยเลย
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเข้ามาสู่วงการเมืองตั้งแต่อายุยังน้อย
ครับ
นะครับก็ได้รับโอกาสนะครับจาก พรรคประชาธิปัตย์จาก
ครับ
รุ่นพี่หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ครับ
ให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหลายอย่างเนี่ยผมเชื่อรออยู่ข้างหน้าสำหรับคนหนุ่มสาว
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดเป็นพิเศษสำหรับคนหนุ่มสาวก็คือว่า สังคมเราเนี่ยมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี
ครับ
อะไรที่ดีอยู่เนี่ย ท่านจะมีโอกาสสืบทอด
ครับ
คงความดีงามไว้ได้ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยครับ ต้องกล้าที่จะท้าทายและลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราจะเห็นว่าสังคมโดยทั่วๆไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะว่า อยู่ดีๆคนทั้งประเทศเนี่ยสามารถเปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนวิธีการหรือความคุ้นเคยที่ตัวเองทำอยู่ได้ไม่ใช่แต่คนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากให้ คนหนุ่มสาวได้เข้าใจถึงความสำคัญของตนเอง
ครับ
ในการที่จะขับเคลื่อนบ้านเมืองและสังคมต่อไป
ครับ1 นาทีสุดท้ายอยากขอบคุณอะไรใครบ้างครับ
ผมอยากขอบคุณ พี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับที่มีส่วนในการให้โอกาสผมเนี่ยเข้ามาทำงานทางการเมือง แล้วก็มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนตามแนวคิดวิถีทางที่ผมอยากจะทำนะครับแล้วก็ในแง่ส่วนตัวแน่นอนที่สุดครอบครัวของผมที่ได้ให้การสนับสนุนการทำงานของผมตลอดมา
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวสั้นๆน่าสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับความคิดของบุคคลที่จะเป็นที่พึ่งหวังของสังคมของประเทศชาติตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ เทปชุดทะเลจันทร์นะครับขับร้องโดยคุณทิพวรรณปิ่นพิบาลก็เป็นของขวัญปีใหม่จะซื้อฝากใครอะไรยังไงติดต่อได้ที่บริษัท Great Honor นะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามตัววิ่งนะครับแล้วก็หนังสือคิดเป็นเห็นโอกาสนะครับก็เป็นหนังสือที่น่าที่จะให้มุมมองก็คิดอะไรได้ในหลากหลายประการสำหรับคนสู้ชีวิตด้วยนะครับคนที่รักรถนะครับคัมภีร์รถก็มีให้อ่านกันนะครับที่ C1 Book ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับในวันนี้รายการคนดีมีสาระนะครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่องและขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับส่วนอนาคตนั้นก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จตามที่ท่านหวังทุกประการนะครับขอบพระคุณครับ ลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ